ทองโกลบาเล่จำหน่ายเครื่องประดับเพชรแท้พลอยแท้สินค้ามือสองหลุดจำนำงานเก่างานโบราณพร้อมใบเซอร์ใบรับประกันทางร้าน มีบริการส่งด่วน EMS และลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง พิกัดร้านแม่กลองสมุทรสงคราม นัดรับได้ที่โกลบาเล่คาเฟ่ กทมรับได้ที่ JJ มอลล์จตุจักร
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อตอสนะคะ จากร้านเพชรทองโกโบเล่นะคะ วันนี้เรามีของสวยๆ งามๆ ราคาน่ารักน่ารักมาให้รับชมของเราแล้วนะคะ ยังไงก็ช่วยกดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกิ้งๆนะคะ ได้ที่ช่อง YouTube และ Face หรือเพิ่มเพื่อนกันได้เลยที่ Line @GoGlobale นะคะ หรือว่าโทร 0627892151 นะคะ พร้อมแล้วรับชมสินค้ากันเลย
รายการที่ 1 แหวนทอง 75% น้ำหนัก 5.18 กรัม ไพลินจันทบุรี เพชร 58 เม็ด รวม 0.58 กะรัต ขนาดแหวนไซส์ 52 พร้อมใบเซอร์ จุดเด่นของไพลินจันทบุรีมีความประกายสวย มีความแวววาวสะกดทุกสายตา เนื้อใสสะอาดเจียระไนอย่างดี มีสีน้ำเงินอมเขียวเป็นลักษณะที่เป็นเสน่ห์ของไพลินจันทบุรีนั่นเอง นอกจากนี้ไพลินขึ้นชื่อว่าเป็นอัญมณีแห่งคุณธรรม สัญลักษณ์แห่งความมั่นคงและความซื่อสัตย์ ช่วยให้มีความสงบ และสุขุมนุ่มลึก อีกทั้งแสงสีน้ำเงินยังช่วยให้จิตใจผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ ราคาแหวนวงนี้อยู่ที่ 21,600 บาทค่ะ รายการที่ 2 เป็นสร้อยข้อมือไพลินซีลอน เรือนทอง 75% น้ำหนักรวม 9.65 กรัม ความยาวรวมตะขอ 18 เซนติเมตร หน้ากว้าง 0.9 เซนติเมตร มีใบเซอร์รับประกัน ไพลินซีลอนหรือบลูแซฟไฟร์จากประเทศศรีลังกา เป็นอัญมณีที่อยู่ในตระกูลคอรันดัม มีค่าความแข็งรองจากเพชร มีความทนทาน ทนต่อรอยขีดข่วน ประเทศที่ขุดค้นพบมากที่สุดคือประเทศพม่าและศรีลังกา พลอยชนิดนี้มีสีน้ำเงินเฉดสีอ่อนๆ เพราะมีการปะปนของธาตุไทเทเนียมและเหล็ก นอกจากนี้ยังพบว่ามีสีอื่นๆร่วมด้วย เช่น สีฟ้าอ่อน สีน้ำเงินอมเขียว สีน้ำเงินเข้ม เป็นต้น ส่วนสีที่ราคาแพงมากที่สุดที่เป็นที่ต้องการของตลาดคือ ซีลอนสีน้ำเงินเข้มสด มีสีม่วงแซมเล็กน้อย อีกทั้งไพลินยังเป็นอัญมณีที่ช่วยเสริมดวงเรื่องความรัก ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้แก่ผู้สวมใส่ ราคาอยู่ที่ 28,300 บาทค่ะ รายการที่ 3 สร้อยข้อมือทอง 75% น้ำหนัก 11.43 กรัม เพชรเกสร 7 เม็ด ขนาดเม็ดละ 0.11 กะรัต รวมทั้งสิ้น 0.82 กะรัต ความยาวรวมตะขอ 17.4 เซนติเมตร หน้ากว้าง 0.7 เซนติเมตร เพชรน้ำสวยสะอาดเล่นไฟ มีประกายไม่ขุ่น ไม่เหลือง ไม่มีตำหนิ ราคาอยู่ที่ 49,500 บาทค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ